สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ วันนี้เราจะให้รู้เรื่องว่าน3ตัวที่เหมือนกันตอนสดๆนะครับ คือหัววา่นขมิิ่นทองพญาวา่นแล้วก็ว่านมหาปราบนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเข้าติดตามเป็นอย่างดีตอนนี้จะให้เห็นหัวของเขานะครับ ถ้าภาพรวมคือต้นแดงเหมือนกันทั้ง3ต้นนะครับ อันนี้คือว่านมหาปราบนะครับ นี่ครับ หัวเขานะครับ นี่หัวเขา อันนี้คือว่านพญาวา่นนะครับ หัวก็จะเหมือนกันกับว่านมหาปราบนะครับงอเหมือนกันขาวเหมือนกัน ต้นก็แดงเหมือนกันนะครับ แต่ต้นของพญาวา่นนี้จะมีร่องกลางใบ ส่วนว่านมหาปราบนี้จะไม่มีร่องกลางใบนะครับมีก็เป็นก้านใต้ท้องใบแดงขึ้นไปจนสุดนะครับ ความแตกต่างกันอยู่ที่ใบมหาปราบจะยาวกว่า เป็นใบพายนะครับอย่างที่เราเคยอธิบายในคลิปต้นๆนะครับ แต่นี้เรากู้ขึ้นมาเป็นหัวแล้วนะครับ นี่คือหัวว่านของพญาวา่นนะครับหักออกดูก็จะเป็นขาวๆนะครับ นี่ครับ มีกลิ่นหอมนะครับ ส่วนมหาปราบขออภัยนะครับตรงนี้มหาปราบนะครับ ส่วนพญาวา่นก็ขาวๆเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างกลิ่นเดียวกันนะครับหักออกก็จะขาวเหมือนกันนะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ใบมหาปราบนี่จะใหญ่และแดงเข้มเลือดหมูนะครับ ส่วนพญาวา่นนี้ต้นจะแดงแบบแดงแจ๊ดแบบส้มๆหน่อยนะครับ นี่คือความแตกต่างแล้วก็ต้นก็จะอ่อนกว่านะครับมหาปราบนะครับ ส่วนขมิ้นทองก็จะต้นเหมือนกันแต่ไม่มีแสกกลางใบนะครับ แต่เป็นต้นลำต้นเหมือนกับมหาปราบนะครับ แต่หัวของขมิ้นทองจะเป็นสีทองอย่างนี้นะครับสีเหลืองหักออกก็จะเป็นสีเหลืองเลยนะครับนี่ครับ นี่คือขมิ้นทองนะครับ ว่าน3ตัวนี้เป็นสุดยอดของยาดีนะครับ และตั้งเป็นตบะเดชะด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สนใจเยอะนะครับเราก็เลยทำคลิปหัวว่านให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นว่านสำคัญแล้วเป็นพลังให้ว่านตัวอื่นนี่มีฤทธานุภาพด้วยและตัวเขาเองก็เป็นสุดยอดของยาเลยนะครับอย่างขมิ้นทองนี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆผู้ใคร่ในการศึกษาเรื่องว่าน3ตัวนี้นะครับ เราจะถ่ายภาพทั้ง3นะครับ อันแรกนะครับก็คือมหาปราบ อันที่2ก็คือพญาวา่น อันที่3ก็คือขมิ้นทองนะครับเพื่อนๆที่เราเคยถ่ายคลิปให้ดูอันนี้หัวเขานะครับอธิบายเพิ่มเติม เผื่อว่าใครไปมีที่ไหนเจอที่ไหนก็ซื้อมาปลูกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ความรู้เพื่อนๆแค่นี้ครับสวัสดีครับ